มาหลุดมาแล้วมารักมารุดครับ สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตี 5นะครับเราตื่นขึ้นมาเขาก็ ถ่ายคลิปเลยนะครับเพราะมื้อนี้สิไปเฮ็ดบุญก่อนวันตรุษจีน1วันนะครับเป็นพิธีไทยเราจะไปทำกับข้าวไปวัดกันนะครับไปกันเลยไป สวัสดีครับเชฟ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาตอนไหนนี่บาส
เดินมาเมื่อวาน ทำเองเลยนะครับ
เมียนอยู่ หายายสั่นนั่นมาเฮ็ดอัน
แกงไว้ปะ
แกงหวาย ท่านนี่พูอยู่ตีหาเพิ่นว่า ครับครับ โทรแล้วเราบ่รับสายครับ ครับผมครับผมครับ
ป้าไม่รับสายครับ ทำยังไงดีครับแกงหวายเรา
แต่ว่าแกงหวายสุกเร็วอยู่ดอก
แกงหวายกับลาบหมูนะครับวันนี้ไปทำไปวัดกันครับ
ลาบ จังสีคนเทื่อเดียวบ่ขออนุญาตนั่นมันอืดขออนุญาตนั่นมันคายเคียงนะ
คนแม่คน
คือว่าแกงหวาย
ออมหวาย จั่งซี้ล่ะสะใจดี เดี๋ยวน้ำเฮ็ดก็ออก จะหวายได้นี่
โอ้หน้าสดมากเลยอะ
หน้าสดแล้วเนาะ
อยากโดนช้อนแกงเหรอ
ผักหวานอันก็เจ้าปลูกขายนะ
ตลอดปี
ผักหวานอยู่แถวอัน แถวเลยแถวลพบุรีแถวสระบุรีนี่แหม
เสียงไม่ใส่ก็เสียง
ไปลำ
ไปแล้วมาสิ
จ้า ไปลำกับปฐมกับพระเอกเบนมาโรด อันนี้เป็นแม่ ลำเป็นตัวแม่
แม่พญา
แม่พญาแม่พญาแม่พแม่พแม่พญา
นาย นายได้อยู่ครับแต่ว่าย่ำผ่อนอย่าเบิ่งมือนะครับพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดเวียกหลายๆเบิ่ง ไปแรก
ต้องใส่ผงชูรสเลย ต้องใส่ผงชูรสเลย ต้องใส่ผงชูรสเลย
Okay.
เดี๋ยวกับเกลือพอละ
ว่าเจ้าครับ
พอเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรเนาะ
เดิม
ไม่เป็นไรเนาะ
เดิม
ไม่เป็นไรเนาะ
เดิม
อีกหนึ่งทัพพีเนาะ
หนึ่งเลยเพราะมันเยอะอยู่
รุ่นนี้บ่ต้องใส่ ผงชูรส
กระบวนการนี้ ครอบครัวใหญ่ไม้พายต้องพายเรือครับ
มาเลย ต้องโรยลายบ่
บ่โรยก็ได้เพราะเขาจะเอาอันหอมเปรย์โรย เอาลงไปหมดเลย ว่าสิเอาอันสะระแหน่มาโรย
แล้วเลยนะ ค่อยเป็น
เอาไม่
เรียบร้อยแล้ว
เด้อ
อาบน้ำไปเลยเรา
เรียบร้อย ไปไป ฉันก็เรียบ
เมื่อคืนเรากินแบงจึงไปแล้วนะครับมื้อนี้เรามากินแบงเงาลองท้องไปก่อนนะครับ นี่นะครับ
วางไฟบ่งาม
เป็นวัดที่เราเคยมานะครับ
ต้องเดินข้างในแหม
ไปเฮ็ดโรงทานมันเพิ่นมีเจดีย์คราวเดียวหนึงก็ได้แล้วเจดีย์เพิ่น สร้างแป๊บเดียว
นี่ไทบ้านก็หาก็ไป
นี่เด้เพิ่นก็หัวเขาเอาแนวกินไปคือกัน
อืม
บัดนี้มื้องานเพิ่นก็ไปฉันคืน
ใส่บาตรข้าวเหนียวนะครับ ทริปไปวัดของเรานะครับ ก็จบลงแล้วนะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe นะครับผมให้เบนนำเด้อครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ บ๊ายบาย แต่ว่ามันบ่ทันได้ตื่นอยู่ ชาคอน